นะครับ Isuzu All New เอฟ ซี จากสุพรรณนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้มาแก้ทรงนะครับ จัดทรงมา มาดูแหนบก่อนนะครับ วิธีการเปิดแหนบนะครับ เปิดแหนบบรรทุกให้นิ่มนะครับ ดูอันนี้ก็ทำมา น่าจะจากสุพรรณนะครับ ใส่กล่องสองดัดสองนี่ครับ แต่แหนบดูเขาเปิด
โอ้ดึงดึงออกไปอีกไงมันติดถอยเสีย
อันนี้ดูพี่ท่านเขาทำมานะครับ ดูระยะการเปิด โอ้โห อันนี้เขาไม่ได้เรียกเปิดแล้วพี่อย่างนี้ มันทิ่มดินเลยนะครับ อย่างนี้อันตรายนะครับ
น็อตนี่ก็บอกขันมา
โอ้อย่าไปอย่าไปทำเลยนะครับ แบบนี้ดูดิโอ้มันเกินไปครับถ้าอย่างนี้ ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใช้สูตรไหนหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ พอรถมันเตี้ยๆปุ๊บมันจะทิ่มไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ อย่างนี้ นะครับ แทงลงมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ไม่ได้นะครับอุ้ย เนี่ย แหนบอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ โอ้โห ดูดิครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ อันดับต้นๆอันดับแรกๆเลยที่ต้องทำก็คือ นี่ครับรถวิ่ง หกพัน โล นี่ครับ สภาพยาง หกพัน โลหมดไปแล้วนะครับ เป็นไงครับ นี่ ก็ดูด้านนอก นี่ รถวิ่ง หกพัน โล ไม่เหลือแล้วนะครับ แก้ยางกินใน แก้เพลายันนะครับ แก้แหนบนะครับ โอ้ดัดมาเปิดแหนบมาแหนบแทบหัก น่ากลัวเหลือเกินแบบนี้นะครับ
อ้าวลุง
นี่นะครับ
ปลดล็อกนะ
เดี๋ยวผมแก้ให้รอชมเลยนะครับกับ Isuzu All New สี่ประตู
อ๋อ
เอฟ ซี จากสุพรรณ นี่นะครับ Isuzu All New สองพันยี่สิบ วิ่ง หกพัน โลนะครับ เรามาดูกัน นี่นะครับ ยางกินหายเลยนะครับ นี่ครับ หกพัน โลเท่านั้น ดูด้านนอกยังปิ้งเลยนะครับ นี่ มาให้แก้พร้อมแก้ให้ครับ รอชมได้เลย งานนี้แก้ได้สบายมาก นี่นะครับแหนบ เอฟ ซี จากสุพรรณนะครับ ที่เขาดัดมานะครับ ดัดแหนบมาสองนิ้วนะครับ พร้อมเปิดแหนบมานะครับ ดูครับ อย่างนี้ มันก็เกินไปหน่อยนะครับ เยอะไปอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่แล้วนะครับ เปิดแบบไม่ต้องรับอะไรเลยนะครับ ทิ่มดินไปเลยนะครับ มันไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวดัดเสร็จเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เอาพอประมาณพอครับ แต่ขนาดนี้มัน พอมันเตี้ยๆนะครับ ขี่ไปนะครับ ขึ้นลูกเนินขึ้นลูกระนาดทิ่มหมดนะครับ ครับ นี่กำลังแก้นะครับ แหนบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แก้นี่ ที่เขาดัดมานะครับ โค้งไปนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมเลย นี่นะครับอันนี้แผ่นนี้ผมผมแก้แล้วนะครับนี่ กับอันนี้นะครับของเก่าที่เขาทำมานี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับดูครับ นี่ ไม่จำเป็นนะครับว่า ต้องทำแบบผมนะครับแต่คือว่า ผมแค่บอกว่าถ้าทำอย่างนี้นะครับมัน มันไม่ได้นะครับแล้วก็มันเวลาเราวิ่งเจอลูกระนาดเจออะไรมันทิ่มไปหมดนะครับ ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับไล่แหนบใหม่แล้วนะครับ อันนี้ใส่กล่องสองนะครับดัดไปสองนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็แก้เพลายันนะครับ นะครับ นี่แก้ให้ใหม่แล้ว ประมาณนี้นะครับอันนี้ลูกค้าไม่ได้บรรทุกเลยนะครับก็เลยเปิดไว้ให้ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ isuzu all new นะครับ เอฟ ซี จากสุพรรณนะครับวิ่งมาแก้ทรงแก้แหนบนะครับ นี่นะครับแก้เสร็จแล้วนะครับ